สวัสดีจ้า มื้อนี้ทักทายจากทุ่งนาฟาร์มโคกหนองนาของยายการเองเนาะค่ะ ยายการเฮ็ดโคกหนองนานี่มา4 ปีแล้ว มา4 ปีแล้วเนาะค่ะ แต่ยังบ่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร แต่ก็พยายามปรับพยายามเปลี่ยนอยู่ค่ะ เปลี่ยนใน มันมีหลากหลายอย่าง เราก็ต้องแก้ไขปัญหาแล้วปุ่ม มันต้องใช้ต้นทุนสูงเนาะค่ะ ถ้าสิประสบผลสำเร็จเลยนั่นบ่แม่นโคกหนองนาเด้อค่ะทุกคน โคกหนองนานั่นต้องอาศัยระยะเวลา แล้วก็การเปลี่ยนแปลง การแก้ไขปัญหาในสวนของเราให้ได้ก่อนเนาะค่ะ ของยายการนี่ ปัญหาของยายการก็คือที่การ ใช้จ่ายที่มันสูงเนาะค่ะ ในการจะต้องลงพืช ที่มันได้เงินเร็วไหมค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่เราได้เงินเร็วแล้วเอามาหมุนในสวนเราก่อนนั่นก็คือยายการลงแตงค่ะ เฮ็ดแตงก่อนเนาะค่ะ เป็นอันดับแรก เพราะว่าแตงนี่มันแค่45 มื้อเราก็สามารถทำเงินได้แล้ว ส่วนของยายการ ยายการเคยปลูกมันเด้อค่ะ แต่ว่ามันบ่ตอบโจทย์เนาะค่ะ เพราะว่าพื้นที่เราน้อย พื้นที่เรามีแค่8 ไร่แล้วเราสิมาเฮ็ดของพืชที่ ปีหนึ่งเฮ็ดได้แค่เที่ยเดียว มันบ่ตอบโจทย์ในค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้อยู่ในบ้านเนาะค่ะ ฉะนั้นแล้วการเฮ็ดโคกหนองนามันจะมีค่าใช้จ่ายที่สูง เราก็ต้องปรับต้องเปลี่ยน แล้วหัวใจของโคกหนองนาก็คือน้ำเด้อค่ะ ของยายการนี่คือน้ำท่าสะดวกอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะ ยายการก็เลยเฮ็ดได้ แล้วยายการก็เลยปลูกพืชชนิดที่แบบว่ามีรายได้ในรายเดือน เพื่อเปลี่ยนผันแล้วก็เพื่อเอามาหมุนเวียนค่าใช้จ่ายในสวนเนาะค่ะ ตอนนี้ ยายการก็ปลูกถั่วกับข้าวโพด กับบักซีดาเนาะค่ะ เป็นพืชหลักของสวนในปีนี้เด้อค่ะ ในปีนี้